บทที่สี่นะครับบทที่ e p c ครับบทที่เจ็ดถ well. well. ึงสิบเอ็ดอิติปิโสภควาอรหัสมาสัมพุทโววิชาจราสัมปโนสุขโตโรกาวิทูณันุตโตโรปุริสัทธมัสสาวรทิสัทธเทวะมนุสสังพุทโธภควาเตสวะขาโตภควตาธมโมสันทิติโกอการิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญโญโกปัจจตังเวทิตโพวิญูวิเต สุปฏิปันโนภะวะโตสาวะสังโฆชุปฏิปันโนภะวะโตสาวะสังโฆยายาปฏิปันโนภะวะโตสาวะสังโฆสามิจิปฏิปันโนภะวะโตสาวะสังโฆยะติทางจตาริปุริสาโยคานิอัตตาปุริสาบุคลาเอสปะวะโตสาวะสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีคารณิโยอนุตตะลังปุญญาเขตังโลกสาเตจินดามณีปียังมันตังยะสังทะ ยะสังทาสังโกนางอุปสรนติสิเนหางมาตาปิตาวะปิตาวะโอรหังปะโพตันจะมหาราชตวังมางโปสัตถุโนทีปังกาเลเทวสุโปเซทิกินจิเทวเยสักกปัจฉัางทัศมิงกินเนวาทัตาปียังกันตังสาลริปุโตพระวันตุเมอิธิลาพังชนานเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชนาผู้ชนาปิยังมะมะสักตะวาพุทธรัตนงโอสถังอุตมงวรัง ตังเทวมนุษ for สานางพุทธเตชเณโสธินาณสันตุปัตวานสเพทุกขาวูปัสเมตุเตศกตวาธรรมรัตนนางโอสถังอุตมังวรังปริลาหูปัส מ นังธรรมเตชนณโสธินาณสันตุปัตวาัสเพพยาวูปัสเมตุเตศกตวาสังฆรัตนนางโอสถังอุตมังวรังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินาสันตุปัทวานสเพโรคาูปัสเมตุเต ติปิโสภควาอาราสมาสัมปุทโววิชาจาราสัมปนุสุุโตโรกาวิทูนอนุตโรปุริสัทธมัสสารติสัทธาเทวัมนุสสานัปปุโตภควาติสวะขาโตภควตาธตาโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันัญจิโกปจตังเวทิตโขวิญุพิตริชุปฏิปันโนภควาโตสาวะสังโฆชุปฏิปันโนภควาโตสาวะสังโฆยายาปฏิปันโนภควาโตสาวะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควาโตสาวะสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคลลาเอหิสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกคารณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกสาเตจินดามมนีปียังมันตังยะสังทาสังโกนะอุปสันติเสนหังมาตาปิตาวะปิตาวะโอระหังพระโพธัจจะมหาราชาตวังมังโปสัตตุโนทีปังกาเลเทวสุโปเทเศธิกินจิเทวเยสะโกปิชังปัจชังทัสมิง กินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิปุตโตพุูเมสิทธิลาพังชนะนเยมณีจินดาปียังจะทะนางสัพเพชนาพหุชนาปียังมามะสักตวาพุทธรัตนนางโอสถังอุตมังโหลังอิตังเทวะมนุษยานางพุทธเตเชนะสุินามสันตุปัฏวาสัพเพทุขาวุปัสสนุเตสักตวาธรรมรัตนนางโอสถังอุตมังโหลังปรีลาทูทูปัสมะนาง ธรรมเตเชนัสธินานสันตุปัทวาสเพพยาวูปะเสมนตุเตจักกตะวาสังฆัตนางโสถังอุตมังวรังอาหูเนยยังปาหูเนยยังสังฆเตเชนัสธินานสันตุปัทวาสเพโรคาวูปะเสมนตุเตอิติปิโสภควาอาราหสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปโนสุกโตโรกวิทูนอนุตโรปุริสัธถมัสสารลธิสัทธเทวมนุสสนาพุทโธปะวัติ สวัสดขาโตภควตาธโมสันติโกะกาลิโกะฮิปัสิโกโอปัญจิโกปัจจังเวทิตโพวิญญยมิติชุปฏิปันโนภาควตโตสาวะสังโฆชุปฏิปันโนภาควตโตสาวะสังโฆยายะปฏิปันโนภาควตโตสาวะสังโฆสามีจิปฏิปันโนภาควตโตสาวะสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐะปุริสาบุคัลาเอเสภาควตโตสาวะสังโฆอหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรานิยโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสัตติ กินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกณังอุปสันติอินเนหังมา,าตาปิตะวะโอระหังปะโพตันจะมมหาราชชาตวังมังโปสัตุโนทีปังกาเลเทโวสุปโธเศธิก,ก, <c oughs> กินกินกินจิเทโวเยสักโกปชางทัสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิปุตุโตพระวันตุเมสิเทลาพังชนะนายเยมณิจินดาปียังจัทนางสัพเพชเชชนะพระอุชนาปิยังมะมะ สักกตะวะพุทธะรัตะนังโอสถังอุตมังวลังหีตังเทวมนุษยานังพุทธเตเชนะสุทินานสันตุปาาัฏฐาสัพเพทุกขาวุปะ,สะเสมนตุเตสักกตะวะ ธรรมะรัตนังโอสถังอุตมังวังปริลาหูปสัมมานาธรรมเตชเะโสธินานสันตุปัทวาสเพยพยาบูปสเมณตุเตศกตวาสังฆะรัตนังโอสถังอุตมังวังอาหูเนยยางปาหูเนยยางสังฆเตเชนะโสธินานสันตุปัทวาสเพโรคาวูปสเมณตุเต